เรื่องผีระทึกขวัญที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ถูกเล่าขานเป็นตำนานจากคนในพื้นที่มากมาย เริ่มจากมีชาวบ้านเห็นร่างเลือนราง ลอยตามท้องนาในยามค่ำคืน และชาวบ้านบางคนยังบอกอีกว่าพบเงาตะคุ่มยืนอยู่เงียบๆตามทางเปลี่ยว ชาวบ้านใจกล้าบางคนเข้าไปดูให้แน่ใจ แต่ก็ไม่พบอะไรเลย เหตุการณ์ประหลาดเหล่านี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั้นเสียชีวิตอย่างปริศนา ครอบครัวที่เสียชีวิตไปอย่างลึกลับนั้น ประกอบไปด้วย พ่อแม่และลูกชายสองคน ไม่มีใครรู้สาเหตุที่แน่ชัด แต่เชื่อว่าต้องมีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้นในบ้านนั้นอย่างแน่นอน อาจจะเป็นเรื่องของความสับสนทางจิต หรือเรื่องของความรุนแรงในครอบครัว เรื่องราวสุดสะพรึง ตามหลอกหลอนผู้คนในหมู่บ้านมาอย่างยาวนาน จนกระทั่งวันหนึ่ง ความลึกลับได้แผ่ซ่านออกมา ที่เห็นได้ชัดในช่วงเวลากลางคืนที่เงียบสงัด บางครั้งทุกคนในหมู่บ้านจะได้ยินเสียงกรีดร้อง เสียงพูดคุยหรือหัวเราะของเด็กๆ และเสียงเหล่านั้นจะชัดเจนยิ่งขึ้น ในเวลากลางคืน ผู้คนจึงระมัดระวังตัวในการออกไปข้างนอก หลังพระอาทิตย์ตกดิน ผู้ใหญ่บ้านก็มิได้ชะล่าใจ มีการตามผู้ที่มีความสามารถทางจิตวิญญาณ หมอผี หรือกระทั่งพระและนักบวชของศาสนาต่างๆ ให้เข้ามาทำพิธี เพื่อส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่สุคติ จนกระทั่งทุกคนในหมู่บ้านลงความเห็นร่วมกันว่า ควรจะมีการทำบุญกันครั้งใหญ่ และยังมีการก่อสร้างวัดใหม่ ในพื้นที่ใกล้กับสถานที่เกิดเหตุ เพื่อเป็นการแก้กรรม และอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับเหล่าดวงวิญญาณเหล่านั้น หลังจากทำพิธีกรรมทั้งหมด เหตุการณ์ได้ผ่านไปจนปัจจุบัน ทุกคนในหมู่บ้านก็ไม่พบเห็นสิ่งผิดปกติใดๆ อีกเลย แต่ก็มีบ้างที่บางครั้งในยามเดือนดับ ก็ยังคงได้ยินเสียงพูดคุยกระซิบกระซาบเบาๆ ล่องลอยมาตามสายลม